ลองแล้วดีจริง ใส่สบายจนไข่ร้องว้าว J.PRESS รุ่นล็อกเป้า จะบอกว่าหาซื้อก็ง่ายนะ เห็นว่ามีขายที่โลตัสทุกสาขาเลย เดินตรงไปที่โซนกางเกงในชายเลย นี่ไงเจอแล้ว รุ่น 9173 ไปจ่ายตังกัน นี่จะให้ดูราคาตรงนี้นะโอ้โหจะบอกเลยตัวนี้โคตรถูก ตกตัวละไม่ถึง 60 บาทเอง ลองใส่แล้วบอกเลย โคตรสบายไม่อึดอัดกระชับมาก เก็บเป้าอย่างดี ถ้าอยากรู้ว่าทำไมชื่อรุ่นล็อกเป้านะ ต้องลอง แพ็ค 3 ตัว 179 บาท ซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสและโลตัสเอ็กเพรสทั่วประเทศ J.PRESS สบายหนุ่ม